สุผู้สุคนเด้อมื้อนี้แม่จีกะ นี่มาซองหน่อไม้ต้มซื้อหน่อไม้ อ้นน้อยซื้อหน่อไม้มาแต่ยมราชหน่อไม้ทงพี่น้อง แล้วเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้เพิ่นว่าอีแม่แกงกินนะว่ะ แกงก็แกงแล้วก็ซื้อหน่อไม้มาแกงแม่จีดสิเฮ็ดลาบแล้วเนี่ยเด้อลาบปลาแล้วเนี่ย สิแกงหน่อไม้นำพี่น้อง มาติดตามไปนำกันเด้อ เอาหน่อไม้ลงต้มพี่น้อง
หม้อกระพดแล้วพี่น้องขึ้นอ่ายพี่น้อง
ใหม่ลงต้ม
ต้มแกงเลยบ่ได้ว่าจนแม่ต้มก่อนบ่บัดน้ำหนึ่ง
ต้มก่อนแล้วจะแกง
ต้มน้ำหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้มน้ำหนึ่งล้างน้ำ แล้วก็เอาน้ำใหม่มันก็แกงเลยพี่น้อง
ไปเนาะนะพี่น้องฝึกกับโปรจักน้องแน่เนาะเจ้าเห็ด
เฮ็ดหยังกินแม่มันนี่ ปลาจังนี่
นี่ลาบปลาเด้อพี่น้องปลาอันนี้บ่ปลาคันไทยสิเห็ดลาบแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามซีมือแม่จีดคือเก่าลงครัว แซ่บๆเห็ดกันกับลูกกับหลานพร้อมหน้าทั้งลูกไผ่ลูกชาย สิพากันเห็ดกิน มีแกงหน่อไม้น้ำเด้อแกงหน่อไม้อ้นน้อยยาอันนี้แหละสิมา
เลือดม่องๆนะพี่น้องตอกดอกไผ่
ลาบแล้ว
มาเล่เอาชิ้นมาไหม วันนี้ก็มาเล่เอาชิ้นพี่น้อง
แล่ซีนออก
เล่ซา
แล่ ออกจากไปล่างเด้อพี่น้อง
ชิ้นงามเนาะป่านี่เนาะ
ปลาคาไทย ปลาคาไทย แซ่บเด้อจ้ะ มันอีกต่างหากเด้อพี่น้อง แซ่บๆมันๆเด้อจ้า
เฮ็ดแห้งสิคักเนาะ
เออ
เฮ็ดแห้งแล้วมาทอดเด้อพี่น้องโอ้ยสุดยอด ทอดแล้วก็เฮ็ดแจ่วมะกอก จ้ำกินกับข้าว ยามเฮ็ดเวียกเมื่อยๆขึ้นมากินนี่พอพี่น้องแม่นบ่ยามเกี่ยวข้าวซะยาม
เฮ้บีมันคือบ่เห็นวะ เอออยู่ไสบีปลานี่วะ
นั่นแล้ว
คือไม่เห็นมีเลยจ้ะ
เอานี่ตัวที่สองพี่น้องตัวที่สองปลาตัวที่สองพี่น้อง
มีสี่โตปลาในลาบสี่โตกับพ่อเลยพี่น้อง
ขั้นตอนที่หนึ่งเพิ่น เฮ็ดหยังก่อนแม่
สำเร็จเก็ด
เพิ่นจะแลกเกตเอาก่อน ขั้นตอนต่อไปละ แล่เอาซีนบ่แม่
ขั้นตอนต่อไปก็แล้วสิ้น
แม่นนะเว้าถึกอยู่ ตัวที่สองแล้วพี่น้องนะ ตัวที่สอง แล่เอาซีนมัน มาแล้วก็พักขึ้นรับแล้วแล้วแม่
เห็ดลาบแล้วเออ
ไข่มัน
ไข่มันก็เอาเมียนและใส่ถ้วยเมียน
บ่มีบี
แล้วปลาบ่มีบีว่าไปแล้วไป
มีวีป่านี่แม่มีแต่มันขมน้ำขี้มัน
มีนะปลานิ่นนะบ่มีบีเลย
มีป่านินนะ
บ่มีบ่เห็น
เอามันตัวที่สามพี่น้อง สำแหละเลย เพราะว่าเกล็ดกระเสาะออกแล้วสำแหละเกล็ดออกแล้ว สำแหละเนื้อ
มาผักลาบปลาพี่น้อง บัดนี้ก็แล้วแล้วก็ผักไปพี่น้อง
วันนี้ก็สิมาตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้พี่น้อง เผ็ดๆแน่จักหน่อยหนึง
เอาเบื่อแน่แล้วก็มักเพชรแน่
แซ่บๆรอบแรง
แกงหน่อไม้ลาบปลาแล้ว แม่นบ่
จ้า บัดนี้ก็มาตำหัวข่าพี่น้อง สิตำข่าใส่ให้มันหอม
ใบมะกรูดเด้อ
ใบมะกรูดก็อยู่กับต
ใบมะกรูดเนาะ
เอามาตำใส่น้ำกันนวลใส่กันแล้วก็ตำเลย แรงยองลงพอแล้ว
ใบมะกรูดใบมะขี้หูด
อันนะ
มันนี่ก็สิเอามะกอกใส่พี่น้องหม้อกระพดเลยพี่น้องเลย ใส่มะกอกลงพี่น้อง ผ่ากินในมันเนาะอยู่ในนี่เนาะสวัสดีค่ะ
มีบ่
มีแหละคือในมะกะบก
ซ้ำเนาะ
นี่อยู่
จืดแล้ว
มันนี่ก็มาตำปลาพี่น้อง
ใส่กับใบ
ตำปลาใส่กับใบขี้หูด
มากเนาะ
กับหัวข่าเด้อ
ใบมะกรูดเนาะ ของข้าแล้ว
เนื้องับข้าว
พักแล้วยังพอยังมาตามให้มันแหลกมันแหลกเว้ยพี่น้อง เฮ็ดลาบปลาแล้วครับเอิ้นว่าวิธีเฮ็ดของแม่จีดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
มันนี่ก็จะเอาปลาลงพี่น้อง ปลาที่พอนี้แม่เราเล่ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ หัวมัน
ปลากระไทยบ่แม่
ปลาไทย
ปลากระไทย
ปลากระไทยแม่นเราเว้าถูกอยู่เนาะ
คือปลากระไทยบกขมบกขมห่อปลาขี้ขม
ปลากินน่องแซ่บเฮ็ดลาบปลาแล้วปลากินน่อง
ปลาคำไทยเนี่ยปลาขี้น่องแล้วอันขี้มันขาวๆมันนี่ก็มาใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง
ใส่หน่อยหนึงพี่น้อง พอแล้ว
เราคั่วซะก่อน อันนี้กระดูกหมูเฮาเสียมาแกงใส่หน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็คั่วให้มันสุกซะก่อน
เอาซอยบ่หอมกันแล้วพี่ร้อยพี่น้อง นั่นคือหอมป้อมยังอ่ะพี่น้อง หอมบัวถ่ายบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฮ็ดปัดสามคนผู้ถ่ายผู้เดียวนะพี่น้องมันก็เลย <laughs> พี่หน้าพี่หลังอยู่
สับสนบะ
เลยสับสน
มันนี้แม่จี้ก็สิมาเอาน้ำ ปลาแดกลงเด้อน้ำ ลวกปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกแล้วเราลวกแล้วแล้วก็เฮาก็ มาลง แล้วก็มัดขลุ่นขลุ่น
ขั่วกระดูกหมูสุกแล้วก็เอาหน่อไม้ลงพี่น้อง ใส่น้ำยานางลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง
กินลูกเลยก็ได้
ใส่หมักบวบหมักอื้อเฮ็ดกระตันเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาซื้อ
เฮ็ดกระตันกับหมักบวบหมักอื้อลงไป
อันนี้ก็จะเอาน้ำอันยานางลงพี่น้องใส่
ว่างเลย
จองเขาด้วย
คน
อดก็สิใส่ข้าวเบื่อลงเด้อพี่น้องเด้อกับน้ำยานาง เทลงไป ใส่มะพริกรอนะจ้า ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ พ่อพี่น้องใส่สัน เดี๋ยวเราก็รอให้หม้อฮ้อนก่อนพี่น้องเราจะตองปลาแดกใส่แม่น
เพชรเฮาเลยใส่เพชรปรุงเฮาก็ ใส่มะเขือ ขวดลงเลยพี่น้อง
ใส่หน่อยหนึ่งเอา
ข้าวคั่ว ขวดกับใส่ร้ายกับคม
ใส่แน่ละน้อยกัดไปน้ำ
ขะล้นขะล้นขะล้น หอมลง ขะล้นขะล้นขะล้น
หม้อต้มปลาเฮากับพดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็ใส่ผักหอม เฮาก็ปรุงบัดนี้
อันน่ะพักแม่ซื้อมาหาพักอันน่ะ
ตองปลาแดกใส่แล้วพี่น้องมันใส่ปลาแดก
อยู่ไสเป็นคนมาเอามาล่างกินกับลาบก้อย
หม้อฮ้อนๆแล้วพี่น้อง
มาล่างมากิน
มาเด้อจ้าระยะแกงหน่อไม้แกงงามแรงพี่น้อง หม้อกำลังอันนั้นผด ตองปลาแดกใส่ อันนี้เราก็มาแบ่งขั่วเด้อพี่น้องเด้อผู้บ่กินอันดิบก็เฮาเอามาขั่วนำดิบแหน่สุกแหน่พี่น้องลาบปลา นี่ก็ พดออกๆสิสุกเลยพี่น้อง เฮาขั่วได้หนึ่งก็สุกลาบปลาพี่น้อง ขั่วให้มันสุกๆพี่น้อง มื้อนี้หลายขนาดแม่ครัวพี่น้องซอยกันคนละไม้ละมือแกงหน่อไม้ลาบปลาหาหกคนซอยกันพี่น้อง ลาบปลาเฮาก็คั่วสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิปรุง แกงหน่อไม้เฮาก็ควันอุ้มอยู่พี่น้องดังพื้นนะพี่น้องเด้อใส่ฟืน ใส่ถ่านนำพื้นนำ
อายมันพดน้ำเนาะ
พดออกๆเดี๋ยวอันซาตุ้ยเพิ่นยังไปล้างผักอยู่พี่น้องล้างผักหมักบวบ ยอดหมักบวบกับผักแขะแงะ แล้วเฮาก็สิมาผึกลงเพราะว่ามันสุกหมดแล้วพี่น้องหมักบวบมันก็สุกหมดแล้ว เห็ดก็สุกแล้ว ใส่ยอดหมักบวบลงเด้อพี่น้องเด้อ ยอดหมักบวบ ยอดหมักอื้อ ลงไปพี่น้อง ไผ่สองไผ่พี่น้องหลายคนกินนำกันมื้อนี้สาวแสงก็สิมาร่วมพานำ เฮาก็สิมาใส่ผักสะแงะเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องผักสะแงะ ใส่หลายแซ่บหลาย มาเด้อจ้ามากินนำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้รอบแรงลาบป่าพร้อม สีมืออ้นน้อยกับแม่จี๊ดมื้อนี้พี่น้องแข่งเดียวแม่จี๊ดเฮ็ดลาบป่าอ้นแกงหน่อไม้
คลิปนี้มาฮอนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จีดพ่อแอร์หน่อยเด้อ
อ้นมหาไซ
แสงมหาชัยเด้อจ้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหมคะ